คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มากันแล้วนะครับเลขเด็ดให้มาแล้วครับเลขของคุณไก่ หรือว่าเจ้าพายุงวดหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราไปดูกันครับว่าเลขคุณไก่หรือว่าคุณเจ้าพายุวุฒินันท์สอนศรีนะครับจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับ ไปดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับใจเย็นดูครับท่านผู้ชมครับล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าวุฒินันท์สอนศรีหรือว่าคุณไก่หรือว่าเจ้าพายุนะครับได้โพสต์ภาพลงไปพร้อมทั้งระบุข้อความว่าได้มาแล้วเด้อตัวเด่นงวดนี้ บอกว่าได้มาแล้วนะครับตัวเด่นงวดนี้หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปดูครับตัวเด่นงวดนี้มีอะไรบ้างนะครับที่คุณไก่ให้มานะครับ แป๊บนะครับแอดถอยก่อนนะครับนี่ครับชัดๆกันเลยนะครับ หนึ่งทับเก้าทับหกสาม ตัวเลขเด่นนะครับคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีให้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสาม เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดและบอกว่ารอสรุปนะครับคุณไก่ก็จะมาสรุปให้เราอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปดครับ ก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะแล้วก็รอคอยหวยจากคุณไก่รอคอยเลขเด็ดจากคุณไก่นะครับแอดก็ขอขอบคุณคุณวุฒินันท์สอนศรีมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนะครับและท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีหรือว่าเจ้าพายุที่ให้เลขเด่นมาเลขศูนย์เลขหนึ่ง เลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ